วันนี้ป้าจะทำผัดขี้เมา เดี๋ยวป้าจะพาไปทำนะ เดี๋ยวไปดูป้าทำจ้า วันนี้ป้าจะทำหมูสับผัดขี้เมาจ้ะ นี่หมูป้านะ หมูสับ แล้วก็ใส่หมูชิ้นติดมันด้วยนะจ๊ะ นี่หมูชิ้นติดมัน แล้วก็มีกระชาย มีพริกลูกโดด มีกระเพรา กระเทียม พริกสับนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ เครื่องปรุงป้าไม่ได้วางนะ ลืมฉันก่อน หมูลงไปคั่วจ้ะ น้ำหมูเขาออก เดี๋ยวจะให้หมูชิ้นนิ่มซะหน่อย ป้าถึงจะใส่เครื่องปรุง เดี๋ยวป้าคั่วหมูกระเทียมป้าจะดับกลิ่นข้าวของหมูไง นี่น้ำหมูนะเนี่ย ใส่พริกจ้ะ พอแห้งแล้วใส่พริก ใส่กระชายจ้ะ ใส่กระชายไปจะใส่ลูกโดดลงไปเลย ปรุงรสจ้ะ น้ำปลา 1 ช้อน ซีอิ๊วขาว เห็ดหอม 1 ช้อน เอาก่อน เดี๋ยวเครื่องเขาจะแห้งหมด น้ำมันหอยจ้า กะเอาเลยนะจ๊ะ หมดแล้วของป้าเนี่ย เดี๋ยวป้าเปิดขวดใหม่ดีกว่า นี่เทไม่ออกแล้ว เทไม่ออก เอาขวดใหม่ ขวดใหม่จ้ะ ช้อนหนึ่งจ้ะกะเอา 1 ช้อนนะจ๊ะ ซอสหอย ผงปรุง รสดี ใส่ลงไป1 ช้อนชา เพราะป้าช้อนน้อยนะ ไม่ใช่ว่าทำไมป้าตัก2 รอบไม่นะถ้าเป็นช้อนเล็ก ช้อนตักจะพวกยาหอม น้ำตาลนิดหน่อยจ้ะ1 ช้อนชา หอมมากเขาบอกว่าหอมมาก เดี๋ยวขอชิมกันนะ แห้งนะเนี่ยไม่มีน้ำเลยนะนี่แห้งนะ เดี๋ยวขอเหยาะน้ำสักนิดนึง ถ้าใครชอบแห้งไม่ต้องเหยาะนะผัดแห้งไปเลย แล้วขอนิดนึงเผื่อเหลือเช้าอุ่น จะแห้งไป เนี่ยครึ่งถ้วยรูเนี้ย ถ้วยเล็กอะ ใส่น้อยๆพอติดตูดหน่อย ไม่มีน้ำชิมไม่ได้เนาะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยจ้ะ เนี่ยมีน้ำแค่นี้เองนะเนี่ย ติดก้นกระทะนิดๆหน่อยๆ ใส่กะเพราจ้ะ ใบกะเพรานะจ๊ะ มากน้อยแล้วแต่นะใบกะเพราตามชอบ เดี๋ยวขอแต่งสีนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องแต่งนะสี ใส่นิดเดียวนะ หยดนิด2 หยดพอนะนี่ ซีอิ๊วดำ2 หยดนะ ถ้าทำกินเองไม่ได้ลงคลิปป้าก็ไม่ใส่หรอก ลงคลิปสีเขาจะ นั่นไปนะขอให้ความสวยขึ้นมาหน่อย เสร็จแล้วจ้า ผัดขี้เมา หมูสับป้า ลองไปทำกันดูนะ หอมเครื่องอร่อยมาก ถ้าคลิปนี้ชอบหรือถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า